Use an Ascender at Chonker's Speedway and Command Cavern เราจะต้องไปขึ้นที่โรยตัวที่เมือง Chonker's Speedway และ Command Cavern ที่ Chonker's Speedway นะคะ ไอตัวที่เป็นที่โรยตัวของ Quest เนี่ย มันจะอยู่บริเวณเขาสูงๆนะคะ อันไหนที่มันเป็นแบบว่าหินขึ้นไปสูงๆอะค่ะ น่าจะมีทุกอัน แต่ถ้าว่าแบบเพื่อนๆเอาชัวร์นะคะ ก็ลงที่เดียวกับทรายนี่แหละ คือทรายไม่ได้เดินไปเช็คตรงอื่นนะว่ามันมีทุกที่หรือเปล่า จุดที่มีนะคะก็จะเป็นบริเวณเนินหินสูงๆที่มีแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้ เอาละค่ะ มันจะเป็นหัวส้มๆแบบนี้นะคะ เวลาใช้งานก็กด E อันนี้จะใช้ได้แค่ทีละคน มันจะแตกต่างกับ zipline ถ้าเป็น zipline เนี่ยจะสามารถใช้พร้อมกันได้หลายคน อันนี้จะต้องรอให้แบบรอกมันขึ้นลงขึ้นลงไปก่อนนะคะ ถึงจะใช้งานต่อกันได้ ที่ Command Cavern นะคะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนให้ลำบากนะคะ ก็ไปที่เรือเหาะได้เลย ที่เรือเหาะนี้นะคะ มันก็จะมีรอกที่ให้ขึ้นลงโรยตัวเนี่ยหลายอันเลยสามารถเลือกได้ตามสะดวกเลยค่ะ วิธีการใช้ก็เหมือนกันนะคะ กด E แล้วก็ขึ้น ทีนี้พอเสร็จแล้วก็กด E อีกทีหนึ่งถ้าอยากจะลง อย่าลืมนะคะว่ามันไม่สามารถจะใช้งานพร้อมกันได้ ต้องรอให้คนใดคนหนึ่งเขาใช้ให้เสร็จก่อน